ยินดีต้อนรับ และขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระพรที่พระเยซูมอบให้แก่ผู้ขัดสน พระเจ้าทรงให้ช่วงเวลานี้เพื่อคุณจะยอมให้ตัวเองช้าลง และสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้คุณหลับตาลง และค่อยๆวางศีรษะของคุณลงบนหมอน ผ่อนความตึงเครียดทั้งหลายในตัวคุณให้คลายออกไป ให้การทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มคุณ การพักสงบในสันติสุขนี้คือของขวัญจากพระเจ้าที่ประทานแก่ลูกๆของพระองค์ นี่คือเวลาที่คุณจะมอบวางทั้งความปิติยินดี และภาระหนักของวันนี้ไว้ที่พระองค์ และเปิดใจคุณรับความหวังสดใหม่ และความมั่นใจจากพระวจนะของพระองค์ พระเจ้าพระบิดา ในคืนนี้ขอให้เราได้รู้จักพระคุณอันล้นเหลือของพระองค์ในทุกส่วนของชีวิตเราที่ยังขัดสนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความขัดสนในฝ่ายจิตวิญญาณ เงินทอง เพื่อนฝูง หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม โปรดเสริมกำลังเราในความมั่งคั่งแห่งสง่าราศีของพระองค์ เราอธิษฐานเช่นนี้มัทธิวบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสามกล่าวว่า เมื่อทอดพระเนตรเห็นฝูงชน พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขา และเมื่อประทับแล้วเหล่าสาวกของพระองค์มาเฝ้าพระองค์ และพระองค์จึงตรัสสอนพวกเขาว่า คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลายคุณเคยมีประสบการณ์หรือไม่ว่าความขัดสนนั้นเป็นอย่างไร มันเป็นการมีไม่พอในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าไม่สามารถตอบสนองความต้องการของครอบครัวได้ หรือคุณจนปัญญาในเรื่องหน้าที่การงาน หรือคุณอาจรู้สึกไร้ความสามารถเมื่อรับใช้ที่คริสตจักร เป็นไปได้ไหมที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยทำให้เพื่อนฝูงหรือคนรักของคุณสมหวังในตัวคุณเลยหากเรารู้สึกขัดสนในสิ่งใด เราก็มีโอกาสที่จะได้รับการอวยพร เพราะเมื่อเราขัดสนในฝ่ายวิญญาณ เราจะแสวงหาพระเยซูอย่างจริงจังมากขึ้น และพบว่าพระองค์นั้นเพียงพอเสียยิ่งกว่าพอ คุณเป็นสุขได้แม้คุณรู้ว่าคุณไม่สามารถครอบครองทุกอย่างในโลก แต่แผ่นดินสวรรค์เป็นของคุณ แผ่นดินสวรรค์ที่ประกอบด้วยผู้คนที่รู้ตัวว่าต้องการพระเยซู ให้พระองค์เติมคุณด้วยความรักอันอุดม และกำลังอันไม่สิ้นสุดของพระองค์ในคืนนี้ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระเยซูเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ไม่ทรงตัดสินเราเมื่อเรารู้สึกขาดหรือขัดสน แต่ทรงประทานการพักสงบให้แก่เรา พระองค์มีทุกอย่างที่เราไม่มี และพระองค์เป็นทุกอย่างที่เราไม่สามารถเป็นได้ เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยรู้ว่าเราขัดสน และพระองค์คือสมบัติล้ำค่าของเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดช่วยเราให้ยอมรับ และมีประสบการณ์กับพระพรที่พระองค์ทรงสัญญาจะประทานแก่ผู้ที่ขัดสนฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อเรามอบความอ่อนแอทั้งสิ้นของเราแก่พระองค์ ผู้เขียนสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สี่ถึงหก กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์ และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบาน เขาจะไม่อดสู คนยากจนคนนี้ร้องทูล และพระยาเวห์ทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ความวางใจของเราอยู่ในพระองค์ ขอบพระคุณที่บ้านของเราอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ เราได้รับการต้อนรับในงานเลี้ยงของพระองค์ที่ทรงจัดขึ้นเพื่อผู้คนที่รู้สึกแตกสลาย มีความต้องการ เหนื่อยล้า หลงหาย และขัดสน พระองค์ทรงเปิดบ้านของพระองค์ให้แก่ทุกคนที่รู้ว่าพวกเขาต้องการความรอดอันเปี่ยมรักของพระเยซูคริสต์ นี่เป็นอีกครั้งที่เราตอบรับคำเชิญของพระองค์ด้วยความยินดี ขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรจากอาณาจักรของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน